คาเฟ่เปิดใหม่มีน้ำตกริมแม่น้ำจันทบุรี
วันนี้ไปกันชิวๆก็อยู่กันที่ Grid Cafe เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่ตกแต่งได้สวยงามมากๆ ด้านในนะคะก็จะมีทั้งเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่ม การตกแต่งของด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบบรรยากาศเหมือนอยู่บ้าน homey สุดๆ ไปดูด้านนอกกันค่ะ ก็จะมีทั้งน้ำตกบ่อปลา มีไอหมอกด้วยนะ จะนั่งคุยงาน หรือว่าพาคนที่รักมานั่งชิลๆเนี่ย บอกเลยว่าฟินมากๆ ใครอยากนั่งห้องแอร์ก็ได้นะคะ เขามีห้องแอร์เย็นๆไว้รับรองด้วย หรือว่าโซนริมน้ำก็มีนะคะ ทางมาร้านนะคะ ก็เข้ามาทางวัดอ่างหินเลยตรงมาเรื่อยๆนะคะ ร้านเนี่ยอยู่ติดกับร้านอาหารเรือนลำพู เครื่องดื่มขนมที่เนี่ยน่ะบอกได้เลยนะว่ารสชาติเข้มข้น อร่อยมากๆค่ะ วันนี้ไปกันชิวๆก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ